ชิญนะครับวันนี้ทีมงานเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับมีจำนวนจำกัดบนจากที่ชุดครับพี่น้องครับ อ่ะอาจารย์เต้ย
ไปได้เด้อค่ะอาจารย์ไม่ต้องเกินนะ
ซ้อมมาแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณทุกความหักทุกความแพงครับแฟนๆพี่น้องสายบุญจากหลายๆสถานที่ครับผมเดินทางมาเอาบุญเอากุศลร่วมกันสำหรับค่ำคืนนี้ครับบ่ว่าสิเป็นบูชาพระไตรจีวรครับผมดอกไม้ธูปเทียน
เป็นเพลงใหม่พี่น้องเป็นเพลงใหม่ ทั้งนักร้องใหม่นะครับนักดนตรีใหม่ด้วยถ้าไม่แก่วันนี้เดี๋ยววันหน้าร้องไม่ได้เหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องซ้อม
นะฮะ อ้าวเชื่อมั่นเนี่ยอาจารย์นักดนตรี อันนี้ดูโน้ตเล่นนะฮะยังไม่ได้ซ้อมดูโน้ตเล่น
อายเอิ้นว่าน้องยืนน้ำตาหลังอายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหลหลงรักพี่เทให้สุดหัวใจ เจ้าหวันไหวย้อนไผจะลืมนางสุดเส้นทางหาเขาละบ่อายหรือเจ้าหมายแข่งซ้อนแต่ผู้สองน้องเป็นสาวชาวนาปากโนนตมมาตกลมคารมผู้หลอกลวง คิดฮอดตอนแบ่งพวงอายแข่งมาคิดฮอดคำสัญญาอายว่าหวานให้หมดใจอายหมดรักเลยจากกันหรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเมียเถียงหน้าหน่อยว่าสม โพนกระเดาใหญ่เถียงนาน้อยบ่สมโพนกระเดาใหญ่ไฟบ่สมลีตอดลีตอดเลยบ่ได้หูค่าคือจังกาบ่สมทองหน้าทักเขาบ่งามพ่อหวงบ่าวพี่ชายก็คือดานแม่เจ้าห้ามหักเฮาสันพ่อพี่น้องว่าพ่อสำนีสิดีได้บ่สำเขา ทิมโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตมน้องบ่สมชายงามบ่าวพี่ชายผู้รวยล้น น้องหักเจ้าหลายๆให้หมดหัวใจสาวนาคนซื่อ อายคิดฮอดแน่เด้อว่าฉันรักเธอนะบ่ยินเมินตื้อ ถึงวันอายนั้นปล่อยมือ ถึงวันอายนั้นปล่อยมือ มืออื่นมือฮือน้องคงลืมได้ลง จืออยู่บ่หัวใจ ทุ่มเทกับเขาคักหลายบทมาเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้าย เจ็บจังๆเหมือนน้ำทางกลางใจ น้ำตาไหลรู้ตนเจ้าของ ขาดบ่ได้เป็นคู่ แฟนก็เป็นแฟนพัน สู้ก็เป็นสู้พัน น้องได้เอิ้นแค่นามแฟนเก่า ขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องมักคืออ้ายเป็นคู่ตอนเศร้า ถึงถ้ารักเราได้แค่ศิลารัง ไปวางวางน้ำเขาสาพีไปวางวางน้ำเขาสาพีอีกจักปีแล้วอายแล้วอายน้อน้องจังสิลืมเคยสุดปลื้มก็ย้อนว่าซื้อเอาหลายเขาเลยโยนหัวใจเทียบลงน้อตมจอยลงตมแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อเอาละน้อซ้ำนี้ก็พอแล้วพี่จ๋าโบกมือลาให้มันลืมความช้ำบ่จดจำกับคนหักเล่นเล่น ระวังกำเวรสินำเมียน ระวังกำเวรไว้เด้ออายเอ๋ย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ขออีกรอบหนึ่งก่อนนะครับยังสงสัยอยู่ระหว่างดนตรีกับนักร้อง <laughs> มันจะไล่โน้ตกันไปนะ
เอา คือมาเปิดเปิดโน้ตเล่นเนาะเออเปิดโน้ตเล่นเออยังไม่เคยซ้อมเลยเปิดโน้ตเล่นนักร้องก็ เออบางท่อนก็ยังเป็นท่อนของพี่จินเขาครับ
ขอบคุณค่ะ
วันวันวันพรุ่งนี้ใช่ไหมไลฟ์
ยังครับวันที่วันนี้ที่เท่าไหร่
เออ วันนี้ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด ไลฟ์สดจะเริ่มจากวันที่ยี่สิบสามครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับผมอย่าลืมเด้อฝากพี่น้องทางหนองบัวลำพูครับไลฟ์สดกลุ่มปิด
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ครับ และก็ ซิงเกิลใหม่นะครับซิงเกิลใหม่ที่
ครับผม ซิงเกิลใหม่
อุ๋งอิงซ้อมเมื่อสักครู่นี้นะครับกับงานเพลงสร้างผสมน้องฮักเนาะ โอเค
ครับผมเดี๋ยวเออ
เอออ่ะ
บัตรเหมาเหมาได้ข่าวว่าถูกที่สุดเลยสามสามวัน
เอา สามวัน
สามวันสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
ครับผม
ครับแต่ถ้าคืนไหนมีศิลปินรับเชิญครับเอ่อ
ก็พิเศษสุดวันละ
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
นั่นพี่น้องเนาะ
ครับผมฝากพี่น้องไว้นำเด้อ
เออ
ครับผม
อ่ะอุ้งอิงไปเฮาลูกได้เวลาเจ้านายขึ้นเวทีแล้วนะครับเออเพิ่น
เอ่อ ขอเวลาครับผมกับอีหลาแป๊บหนึ่งเนาะเอ่อเดี๋ยวเอ่อท่านคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ เดี๋ยวจะออกมาช่วงคอนเสิร์ตช่วงล่ำบีเทนึงเนาะนะครับเออตอนนี้
แมนพวกพ่อกันโดดเลย
ท่านพ่อเมืองมาถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมเอ่อเห็นใจท่านยืนรอ
สักครู่ครับ
ครับผม อ่าอีกไปรับตังค์กับผู้หลักผู้ใหญ่ไหม โอ้กรรมการรอแล้วครับผมกรรมการรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไว้รอช่วงคอนเสิร์ตก็ได้เนาะอ่า เอาตอนนี้ก็เรียนเชิญเลยครับทางพิธีกรในพิธีการ ครับผมพิธีกรในพิธีการครับเข้าหลังเวทีเลย
เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเปิดงานแล้ว